สวัสดีค่ะ นี่นะคะดิฉันยายาหญิงค่ะ เป็นตัวแทนของกลุ่มเพื่อนๆสองพันสองราตรีนะคะ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าคนแรกเขาชื่ออะไรกันบ้างนะคะ อ่า คนนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อว่าหวาค่ะ
วาวานั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ
แพทค่ะ
แคทริยาอังกฤษนะคะพี่แคทนะคะ อ่า เดี๋ยวดูไว้คนสุดท้ายแล้วกันนะคะหน้าสวยที่สุด อันนี้คนนี้เป็นใครคะ
เบลค่ะ
เดลแล้วคนสุดท้ายนะคะ
เจนนี่ค่ะ
เจนนี่นะคะ นี่ก็เป็นห้าสาวสองสองราตรีนะคะ แต่เรามีแขกรับเชิญหนึ่งท่านค่ะ เราไปดูกันดีกว่าว่านางชื่ออะไรกันนะคะ
ชื่อชาคิราค่ะ
ชื่อชาคีรานะคะ นาง import มาจากเหมือนแอปไหมคะแอบแอฟริกาค่ะแซวเล่นนะคะอ่ารู้สึกไงบ้างคะกับการถ่าย เอ็ม วี ครั้งนี้อ่ะตัวแทนเลยค่ะ ตัวแทนของสี่สาวกันอ่าตัวแทนเลยค่ะ รู้สึกไงบ้างคะ
ตื่นเต้นค่ะ
เบลค่ะ
ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะแต่ว่าอยากให้ทุกท่านติดตามอ่ะ
อ่านะคะอ่ะส่วนส่วนน้องชาคิร่านี่เป็นไงบ้างคะนี่เป็นแขกรับเชิญในคลิปนี้
ก็ก็ก็เป็นบ่อยนะคะ เป็นหลายงาน เพราะว่าค่อนข้างแบบว่าเฮ้ยออกงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอ้ยเราก็โอเคค่ะ เพราะว่าฝึกซ้อมมาอย่างดี มั่นใจและตั้งใจที่จะมางานนี้โดยเฉพาะเลย
อ๋อ ค่ะ แล้วรู้สึกไงบ้างคะที่ต้องออกมาจาก การน้ำร้อนเนี่ยค่ะ
ก็เป็นที่อยู่ที่ กว้างขวางค่ะ แล้วก็แบบเออ
น่ารักนะคะโอเคค่ะงั้นฝากคลิปวิดีโอนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
น่ารัก
ติดตามพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ติดตามคลิปกันได้เลยนะคะ ต่อจาก M คลิปนี้เลย ติดต่อ เอ็ม วี ได้เลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ อ่า ทันทันราตรีเธอไม่มีไม่เคยมีใคร ไม่เคยได้ไปที่ไหนไม่กับใครไม่มีไม่มี โอ้ยทำยังไงอึดอัดใจละสิละสิที่นี้ต้องเป็นอย่างนี้ฉันของเธอจริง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  โอ้เรามาสิก็ลงมา sing a song แต่เหลือก็เหลืออยู่แล้วไม่ต้องชวนก็มาก็มา เฮ้ยโรมิโอเราเราเอียงยังมามองตาถ้าเธอคนเดียวอย่าช้ารีบออกมาจากในตะเกียงออกมานะเธอนะเธอเพราะฉันคิดถึงเธอนี่นานี่นา ฮัลเลฮัลเลวังกาเฮฮัลเลฮัลเลวังกาจีนี่จ้าจีนี่จ้าออกมา เฮฮัลเลฮัลเลวังกาเฮฮัลเลฮัลเลวังกาจีนี่นะจ้ามานะฮ่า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  มามามา จีนี่รีบมา มามามา จีนี่มาเถอะ โอ้จีนี่จ้านี่แหละใครมารอมารอพวกเราก็อยากจะขอให้เธอนั้นมามามา มานานสักทีมาเล่นกันมาเฮฮาฮาถ้ายังไม่ออกมานะฉันจะถูถูถูตะเกียงออกมานะเธอนะเธอเพราะฉันคิดถึงเธอนี่นานี่นา เฮฮัลเลฮัลเลวังกาเฮฮัลเลฮัลเลวังกาจีนี่จ้าจีนี่จ้าออกมา เฮฮัลเลฮัลเลวังกาเฮฮัลเลฮัลเลวังกาจีนี่นะจ้ามานะฮ่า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  น้องนัตตี้แขกรับเชิญค่ะ แล้วอีกค่ะแล้วอีก แล้วอีก มามามา จีนี่รีบมา มามามา จีนี่มาเถอะ มามามา จีนี่รีบมา มามามา จีนี่มาเถอะ ออกมานะเธอนะเธอเพราะฉันคิดถึงเธอนี่นานี่นา เฮฮัลเลฮัลเลวังกาเฮฮัลเลฮัลเลวังกาจีนี่จ้าจีนี่จ้าออกมา เฮฮัลเลฮัลเลวังกาเฮฮัลเลฮัลเลวังกาจีนี่นะจ้ามานะฮ่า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  เฮฮัลเลฮัลเลวังกาเฮฮัลเลฮัลเลวังกาจีนี่จ้าจีนี่จ้าออกมา เฮฮัลเลฮัลเลวังกาเฮฮัลเลฮัลเลวังกาจีนี่นะจ้ามานะฮ่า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  บ๊ายบายค่ะ
นะเธอนะเธอเพราะฉันคิดถึงเธอนี่นานี่นาเฮฮัลเลฮัลเลวังกาเฮฮัลเลฮัลเลวังกาจีนี่จ้าจีนี่จ้าออกมา เฮฮัลเลฮัลเลวังกาเฮฮัลเลฮัลเลวังกาจีนี่นะจ้ามามาฮ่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 า แขกรับเชิญของเราค่ะน้องนัตตี้ค่ะแรงอีกลูกแรงอีกแรงอีก แรงอีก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  แรงอีก เฮฮัลเลฮัลเลวังกาเฮฮัลเลฮัลเลวังกาจีนี่จ้าจีนี่จ้าออกมา เฮฮัลเลฮัลเลวังกาเฮฮัลเลฮัลเลวังกาจีนี่นะจ้ามามาฮ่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 า